เขาไอเขาจะหยุดเขาจะหยุดไอใช้ไอเสน่ห์เบอร์ของท่านในสองชั่วโมง
อะไร
นี่โทรศัพท์
โอ้ อ่ะเรากินข้าวเสร็จแล้วเราลุยงานกันต่อครับจะบ่ายสองแล้วไม่ลงงานกันเลยเนาะ โอ้ มันจะได้งานได้การไหมนี่กินข้าวเสร็จนั่งคุยกันนะฮะอาจารย์ชาย
ได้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 
นั่งคุยกันเป็นชั่วโมงเลย
ได้ได้
รู้ไหมว่าผมอะต้องจ่ายลูกน้องรายวันน่ะ
ผมก็จ่าย
เออ
ผมจ่ายจานโอวันละสามร้อยห้าสิบ
เนี่ยผมไม่ได้เที่ยวเลยวันนี้เนี่ย
นั่นแหละ
ไปรีบทำ โอ้ กินข้าวเสร็จก็มัวแต่นั่งคุยกัน
ใช่ไหม
เออ ทำงานให้มันตรงเวลาหน่อยสิ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่าผมโมโหเด้อประตูมันต้องปิดแรง
อ๋อครับครับ <laughs> อ๋อสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ เออโมโหผมหรือไงอ่ะ อืม ทำทางให้มันวิ่งได้หน่อยสิ ทั้งวันแล้วเนี่ย
ปิดให้หน่อยดิ
ฮะ
ปิดให้หน่อย
ปิดยังไง
ดันแรงๆ
ได้ยัง
ไม่ได้
โอ้หนอ โอ้ย โอ้นี่ดินฝั่งนี้แห้งนี่นี่ นี่ล้วงมาใส่ทางได้อยู่นะนี่ เออล้วงแต่ฝั่งโน้นดินเปียกๆมาใส่ อ่าอ่า เออนี่ โอ้ ฝั่งนี้ดินแห้งเยอะอยู่นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มา อืม ไปผู้พัน
ครับ
พันยัง
มาแล้ว
อ๋อ <laughs> เรียบร้อยแล้วเหรอ
ครับผม
กี่มวนวันนี้กี่มวน
เพิ่งได้หมด
นะไม่มีเวลาเลยเหรอ
นะไม่มีตังค์ซื้อ
อ๋อ <laughs> โอ้เบิกเท่าแกดิ
เบิกแล้วเพิ่งได้เบิกได้เบิก
นู่นนะ อ๋อไง เบิกอย่างเดียว โอ้ฝั่งนี้ดินแห้งเยอะนะ ว้าจะรอดไหมนี่ ไป โอ้ยัง ไป โอ้แจ๋ว สบายเลย โอ้ เฒ่าแก่ยืนคุมเลย
เอ อ
อ้าว อะไรอีก
เออ
อะไรเนี่ย
ลงมาลงมา
เออ
ลงมาเลยครับเองลงมา
เออทำทางครึ่งวันแล้วเนี่ย
ผมฝีมือไม่ถึงหรอ
เอ๊ะ
ดูไว้เวลาผมขับมาดูไว้
เออ
ใช่ไหม ฝีมือไม่ถึง
ฝีมือไม่ถึงใช่ไหม
โอ้
โอ้ตายแล้วต้องให้ถึงมือเท่าแก่
ตายแล้วนั่งดูนั่งดูตรงนี้เลยอย่าไปไหนนะครับครับครับ
นั่งดูป่ะ
อ่าเดี๋ยวจะเอาตัวอย่างกัน
เออ
อ่ามา
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว ทำยังไงนี่
อะ
ไหนทำยังไง
ทำยังไง
เอาก็ไม่รู้แล้วแต่แกบอกจะทำให้ผมดูนะมาถามผมทำไมล่ะอ้าว
โน่
ทำเอ๊ะอะไร
เออ
จะทำให้ดูยังมาถามอีก
นะ
โอ้
อืม นี่แหละเป็นลูกน้องเขาก็ต้องนี่แหละเขาสั่งอะไรก็ต้องทำ
ใช่ไหม ก็ก็ก็ต้องฟังแหละครับ
ใช่ไหมใช่ไหม
ครับ
ต้องฟังไหม
ฟังครับ
เออ
ไม่ฟังไม่ได้หรอก
ใช่ไหม
เขาเป็นเท่าแก่
เออ
แล้วรถเขาไม่ใช่ซื้อมาราคาหมื่นสองหมื่น
นี่
ครับ เขาซื้อมาราคาหกเจ็ดแสน
อืม นี่มันถึงอยู่บ่เนี่ย
ถึงครับ
เออ
ถึง
เขาขายห้าแสนห้าเองบอกหกเจ็ดแสน
ใช่ไหม
โอ้ <laughs> ฮะ ทำไมนี่เขาให้นั่งดูจะมาถ่ายคลิปเขานี่ยังไงฮะ
เอ้า ก็ผมถ่าย
โอ้
นั่นด้วย ถ่ายไปดู <laughs> ผมถ่ายไปดู
อ๋อถ่ายไว้ดู
ครับ
ถ่ายไว้ศึกษา
ถ่ายปุ๊บผมก็จะได้มานั่งดูว่าโอ้นี่เขาทำอย่างนี้ทำงี้
อ๋อ เออ
เนาะ
ครับโอ้มีเหตุผล
ครับ <laughs>
อืมอ่ะ
ครับครับครับ ครับ
เอา โอ้เดินขึ้นมาแล้ว อ๋อน่าจะล้วงไอ้นั่นออกเลยเปล่า อ๋อหาดินแห้งโอ้หาดินแห้งครับนี่ อ๋อมารองโอ้ เอามารองก่อนแล้วก็ล้วงตอนนั้นออก ล้วงไอ้ตรงแมคโครยืนออกแล้วก็ล้วงดินแห้งใส่เข้าไปตรงนั้น โอ้ผมอ่านเกมออกอยู่ ดูดูดูไว้ เออ เอ ไป โอ้ เป็นไงบ้างเนาะนี่ วัวจะหมดแล้วเออ ใช้ได้ใช้ไปก่อนครับ ปีหลังปีใหม่นู้นได้เปลี่ยน เพราะมันวิ่งไม่ไกลเท่าไหร่ เต็มกล่องเลย โอ้ ขับได้นิ่มแท้เสียงบุกี้ไม่ดังเลย โอ้วันนี้ไม่ใช่ผมจะติดลบบ่นี่ ครึ่งวันแล้วยังไม่ได้ค่าแรงแม่มอสเลย วันละสามร้อยห้าสิบ ข้าวอีกวันละแปดสิบ น้ำมันอีกวันละพัน ก็สรุปแล้วลงทุนวันละพันห้า ไม่รวมค่าสึกหรอ ยางก็หมดไปเรื่อยนะ เล่นรถดำต้องอยู่ให้ได้อยู่ให้เป็นนะครับ อยู่ไม่ได้ก็โอ้โห งานเข้าครับขายรถทิ้งเลยแหละ นะครับ โอ้ดินเปียกครับ พอได้ทำอยู่ครับแต่ไม่ไม่ได้เยอะอะไรครับงานไปเรื่อยๆครับ โอ้ ต้องใส่ระแนงมาด้วยเนี่ยงานเหมาอ่ะ โอ้ โอ้ยข้างหลังก็ไม่ได้ใส่นั่นหนึ่งมุงกีเนี่ย มาคันต่อไปครับ บางทีเรายืนอ่านเกมอยู่ข้างนอกบางทีอ่านได้นะแต่พอลงไปทำจริงก็ยากเหมือนกันนะ บางที เราอ่านเกมว่าเอ่อดินข้างล่างนี่โอ้ย ยังไงก็มีดินแข็ง แต่พอจริงลงไปนี่ ดินแข็งหายากครับ เหมือนตึกเหมือนกัน นี่ตัดตรงนั้นออกเลยครับ เป็นไงครับ อ๋อ
ใช่ครับ ก็ยืนดูเอาตัวอย่างครับ
อ๋อยืนดู
ครับ เอาตัวอย่างเอาตัวอย่าง
ยืนดูจริงๆเนาะ
ครับ
อืม ลงไปจับปลาไหลก่อนไหม
<laughs> โคลนในขนาดนี้จับได้ยังไง
พ่อไม่ยอมกลับบ้านเลยเนาะ
เออไม่กลับง่ายหรอก้
โอ
ก็อยู่เงี้ยพ่อ
อยู่ส่งน้ำมันบ่
พ่อสบายแล้ว
โอ้อยู่นู่นก็มีวัวมีควายให้เลี้ยงอยู่นะ
ให้ให้ให้ยายเป็นคนเลี้ยง
นี่
ให้แม่เป็นคนเลี้ยง
อันนี้อันนี้เป็นโรคเกาต์ทั้งคู่เลยเนี่ย
เออเก้าสามเลย
เออ
ผมไม่ค่อยปวดแล้ว
นี่อืม
แล้วปีใหม่กลับแล้ว
กลับปีใหม่เลย
พอจะจะกลับไปช่วงทำนาดูปีเขาอะเจอดินแข็งก็ยิ่งจะเบี้ยวได้นั่นน่ะ
ปีเปลี่ยนใหม่แล้วบ่
นั่นแหละ
Control นิ่มไหมคันนี้ผมยังไม่เคยขับเลย
นิ่มครับนิ่มนิ่ม
นะ
ครับขับสบายขับสบาย
อืมขับสบายเหรอ
ครับ ขับสบาย ไอเพียงแต่ช่วงล่างนิดหน่อย
อ๋อเปลี่ยน roller ใหม่
ครับ
roller เปลี่ยนกี่ตัว
ทั้งหมดเลยอ่ะ
ทั้งหมดเลยโอ้โห <laughs> เหรอ
แตกหมดเลย ครับล้อนำก็เปลี่ยน
โอ้
ล้อนำก็แตก
ล้อนำก็เปลี่ยนอีก ว้าพอแล้วไป
ได้ นี่ครับเรา แน่นแล้วเวลารถมันเหยียบไปมันก็เริ่มแน่น แต่ข้างล่างนี่แหละ แต่ข้างบนแน่นครับครับข้างล่างยัง เดี๋ยวจะโกยเอาถังตรงนี้ออก
เดี๋ยวจะพาไปดูที่เทหน่อยครับ
โกยถังตรงนี้ออกแล้วก็ทำให้มันพังเลยก็เลย
โอ้ยรถจานชาย จ้างคนขับเท่าไหร่นั่น
ไหนครับ
เนี่ยจ้างคนขับเท่าไหร่
สามร้อยห้าสิบ
จ้างเท่าผมเลยเหรอ
ฮะ
จ้างเท่าผมเลย
ก็คนขับเขาก็วันละเท่านั้นแหละ
อืม
รถผมแรงนะแต่คนเข้าใจขับอ่ะ
อ๋อ
ครับ
อุ้ยรถพี่รถเล็กเนาะ
มีเล็กที่ไหน
เนี่ยน้ำหนักก็เบาอีก
ใช่แต่ถ้าพูดถึงน้ำหนักอะใช่
เออ เออ
น้ำหนักมันแค่สี่ตันเอง
เออ
สี่ตันครับ
มันมันได้น้ำหนักเบาไงรถพี่น่ะเนี่ย
น้ำหนักสี่ตัน
สี่ตันเองเหรอ
ผม ผมใส่ระแนงใส่ระแนงใส่อะไรผมไปเอาหินน่ะว้าตกใจเลยอ่ะ
อืม
เฉพาะแต่หินเนี่ยสิบตันกว่า
เนี่ย
ครับ
อันนี้จ่ายเขาหมดยังคะนี่
ยัง
ยังเหรอ
ยังไม่ได้โอนเลย
ยังไม่ได้โอน
ยังยังยัง
อ๋อก็ไหนตอนนั้นว่าจะโอนเลยอ่ะ
ไอตอนตอนนั้นผมว่าจะโอนแต่ก็เลยเอาไว้ตังใช้ก่อนดีกว่า
อ๋อ
โอนไม่ยากหรอก
ใช่ไหม
ผมออกรถซื้อรถมาตั้งสี่ห้าคันแล้ว
อืม อันนี้ดินเปียกเราจะเอาไปเทด้านข้างนะครับ
ถ้าโอน ประมาณหมื่นหมื่นหมื่นอะไร
โอ้ยังไม่มีใครมาดูเลยคันนี้ห้าสิบห้าหมื่นนะ มีคนมาดูยังจานชัย
ไหนครับ
เนี่ยคันเนี้ย ฮะ
ไม่รู้นะ
ยังเหรอ
แต่คันนี้ไปอ่ะเอาไปเนี่ย สบายเลยอ่ะเร็วด้วยแรงด้วย
เนาะ
ครับ โอ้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 ดันไม่ไป้แล้วดันไม่ไปแล้วปิดจงอางก่อน
โอ้ โอ รถจานชายโดนจัดหนักเลย
พอแล้วไม่ต้องทุบไป โอ้ เห็นไหมออกตัวเห็นไหมเห็นไหม ก็ไปแรงที่ไหน
โอ้แรงอยู่แรงอยู่
เออแรงเท่า
เอา ใกล้หมดแล้ว เออ โอ้อาจารย์ชายก็ วิ่งดินด้วย รับจ้างขับแมคโครด้วย
ครับ
รับจ้างขับแมคโครนี่วันเท่าไหร่
วันละหกร้อย
หกร้อย
ครับ
โอ้ยังเหลืออีกเนาะ
เหลือสองร้อยห้าสิบ
เหลือจากจ้างจานโอมาเหลือสองร้อยห้าสิบอีก
ครับ
โอ้
ถ้ากับผมขับแมคโครวันละสองร้อยห้าสิบ
ใช่ไหม
ครับ
โอ้แล้วได้ ค่าวิ่งดินอีก
ครับ
โอ้สุดยอดเลยนะ
ยอดเลยจัน
แจ๋วแจ๋วเลย อ่ะ เจอกันใหม่ครับ
อันนี้เรื่องอะไรฝาไทยฝาไทยร้อยเท่าไหร่สองสี่ศูนย์ครับ
หืมสองสิบ
นี่ ฮะโอ้สองสิบสองสิบ
สองสิบ คันนี้สองสิบหก เอ็ม หกหนึ่ง คลิปนี้ก็ bye bye ครับ เจอกันใหม่ครับผม
ผมร้อยเจ็ดห้า
ขี้ตม น่าจะปัดทิ้งเลยนะครับ น่าเสียดายมากนะ ขนออกไม่ได้ขี้ตม
ไหน
เนี่ยถ้ามีคนซื้อเนาะ ปุ๋ยเยอะล้วนๆเลยเนาะ
อุ้ยผสมมาตักใส่ไปอ่ะ
อืม
โอ้เอาเอาเลย
ผมไปก่อนนะ
ไหน
ไปก่อน
ออกไปแล้วนะ
อืม ดูแล้วก็ทำตามเขานะ
ครับครับครับ
โอเคนะ
ครับ นี่แหละผมถ่ายคลิปไว้ดูไง
โอ้
ว่าทำยังไงศึกษาไว้ครับ
ศึกษาไว้เนาะ อืม
ก็ยังไงล่ะเราฝีมือไม่ถึง
ใช่ไหม
ครับ
ทอมไหม
นั่นแหละ ฝีมือไม่ถึงก็ต้องดูเขานี่แหละ
โอ
จาน้ชายเอาไว้เอาไว้แล้วจานชาย
<laughs> นี่นะปรมาจารย์มือหนึ่งบ้านกรวดด้วย
ครับลองดูก็ทำไมครับผม
เออ
ดูหนึ่งบ้านครัว
อ่ะ บ๊ายบายครับ